กันไม่กี่เดือนนะคะ ค่ะ
หนูขอโทษนะ หนูว่าสวยใจตรงไหน
โอ้สวยจังเลย สวยจังเลย สวยจังเลย สวยจังเลยเป็นการสร้างจินตนาการให้เขาอยู่ที่เขาคิดว่าเขาอยากทำอะไร นานาวาดอะไรคะลูก
สีรุ้ง
สีลุงปันปันวาดอะไรคะ
แล้วก็
ซนมากนะคะ เล่นเหนื่อย ก็เลยให้มาวาดรูปแทนนะคะ จะได้อยู่นิ่งๆ แต่การวาดรูปก็ดีนะคะเพื่อนๆกันไม่กี่เดือนนะคะ ค่ะ
หนูขอโทษนะ หนูว่าสวยใจตรงไหน
โอ้สวยจังเลย สวยจังเลย สวยจังเลย สวยจังเลยเห็นไหมลูก กดเบาๆนะคะ กดเบา
นี่แหละมันเป็นคนทำหัก
ๆ กดเบาๆเบาๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่ แต่เรากดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อใช่
ไม่เป็นไรค่ะมาเปิดกันก่อนเลย
โอ้เดี๋ยวค่อยกอดกันเขียนเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกอดกันค่ะ กันไม่กี่เดือนนะคะ ค่ะ
หนูขอโทษนะ
เห็นไหมลูก กดเบาๆนะคะ กดเบา
นี่แหละมันเป็นคนทำหัก
ๆกดเบาๆเบาๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่ แต่เราก็ของปันปันก็เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะคะ โอ
อันนี้ก็หักเหมือนกัน
้สวย อ๋อทำเบาๆจะได้ไม่หักอีก
นา นี่ก็หักไม่เป็นไร
อ๋อ พี่นานาบอกไม่เป็นไรกดเบาๆนะคะ เอาแท่งใหม่ก็ได้นะคะ
หนูขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเรากดเบาๆโอ้สายลูกปันปันก็สวยนะนั่นน่ะไหนดูดิปันปันกดเบาๆนะคะ เอาแท่งใหม่ก็ได้นะคะ
หนูขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเรากดเบาๆโอ้สายลูกปันปันก็สวยนะนั่นน่ะไหนดูดิปันปัน
ถ้าแบบไม่หักอีก นี่มันเป็นคนทำหัก
อ่ะ โอเค น้องชอบสีฟ้าพี่ก็ให้สีฟ้านะคะเขาหากันเลยโอ้สวยเหมือนกันเลยนะคะ เนี่ยระบายเหมือนกันเลย
เอาสีแดงด้วย
โอ้ เอาดูซิเอามาให้พี่นานาดูซิโอ้นี่ของน้องปันปันใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อใช่
ไม่เป็นไรค่ะมาเปิดกันก่อนเลย
โอ้เดี๋ยวค่อยกอดกันเขียนเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกอดกันค่ะ
แต่พ่อเนี่ย
โอ้หนูเขียนกับพ่อ
แล้วก็สีเขียว
อ๋อแล้วก็สีเขียวไหนยายดูซิปันปัน ถึงไหนละโอ้เก่งมากแบบนั้นแหละเราไม่กดแรงใช่ไหมคะ ถ้าเรากดแรงสีหักใช่ไหมลูก กดเบาๆนะคะ กดเบา
นี่แหละมันเป็นคนทำหัก
ๆกดเบาๆเบาๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่ แต่เรากดไหมลูก กดเบาๆนะคะ กดเบา
นี่แหละมันเป็นคนทำหัก
ๆกดเบาๆเบาๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่ แต่เรา <laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ซนมากนะคะ เล่นเหนื่อย ก็เลยให้มาวาดรูปแทนนะคะ จะได้อยู่นิ่งๆ แต่การวาดรูปก็ดีนะคะเพื่อนๆโอ้หนูเขียนกับพ่อ
แต่พ่อเนี่ย แล้วก็สีเขียว
อ๋อแล้วก็สีเขียวไหนยายดูซิปันปันถึงไหนละโอ้
แล้วก็
ซนมากนะคะ เล่นเหนื่อย ก็เลยให้มาวาดรูปแทนนะคะ จะได้อยู่นิ่งๆ แต่การวาดรูปก็ดีนะคะเพื่อนๆอ๋อหนูขอโทษหนูทำหักค่ะ ไม่เป็นไรลูกของมันหักได้ แต่เราเขียนเบาๆนะคะ อย่ากดแรงนะคะ จะได้ไม่หักอีกนะคะ เขียนอุ้ยอุ้ยสวยเหมือนกันเลยนะคะสองแผ่นสวยเหมือนกันเลย
เขียน จะนอนแล้ว
โอ้โอ้ยเอามาใกล้ๆกันเลยสวยเหมือนกับเก่งมากแบบนั้นแหละ เราไม่กดแรงใช่ไหมคะ ถ้าเรากดแรงสีหักจะแบบเก่งมากแบบนั้นแหละ เราไม่กดแรงใช่ไหมคะ ถ้าเรากดแรงสีหักนะ
ไม่รู้
ลองวาดดูซิสีรุ้งปันปันเป็นยังไง นานานี่ก็เป็นพี่ปันปัน
สีหักแล้ว
เอาแท่งมานะคะ เก่งมากไหนของพี่นานาปนานาลองโชว์ซิเป็นยังไง
ยังไม่เสร็จเลย
เอาให้เสร็จค่ะ
เพราะว่าหนูเอาแบบเยอะเต็ม
กดเบาๆนะคะ เอาแท่งใหม่ก็ได้นะคะ
หนูขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เรากดเบาๆโอ้สายลูกปันปันก็สวยนะนั่นน่ะไหนดูดิปันปันนะ
ไม่รู้
ลองวาดดูซิสีลูกปันปันเป็นยังไง นานานี่ก็เป็นพี่ปันปัน
สีหักแล้ว
เอาแท่งมา
แต่พ่อเนี่ย
โอ้หนูเขียนกับพ่อ
แล้วก็สีเขียว
อ๋อแล้วก็สีเขียวไหนยายดูซิปันปันถึงไหนละโอ้เรากดแรงเกินไปค่ะมันเลยหักนะคะ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวหนูอย่ากดแรงมากนะคะแล้วก็
เยอะๆอันหนูอันใหญ่
โอเคเอาตามสบายใจเลยค่ะ
แม่โตแล้ว
เอาเพราะหนูโตแล้วหนูต้องเอาอันใหญ่ๆโอเค
หนูทำเป็นรูปหัวใจนิดนึง
ไปโอ้สีรุ้งพี่นานาก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย โอ
แล้วก็สีส้มหัก
้ โอ้สีส้มก็หัก ทำไมถึงหักคะลูก
ไม่รู้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ซนมากนะคะ เล่นเหนื่อย ก็เลยให้มาวาดรูปแทนนะคะ จะได้อยู่นิ่งๆ แต่การวาดรูปก็ดีนะคะเพื่อน
หนูว่าสวยใจตรงไหน
ๆ โอ้สวยจังเลย สวยจังเลย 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 กันไม่กี่เดือนนะคะ ค่ะ
หนูขอโทษทำหัก
อ่ะรูปหัวใจ
เพราะว่าจะโตแล้วเหมือนกันก็นั่งนะ
อ๋อ น้องปันปันก็โตแล้วเหมือนกัน ไม่มีใครยอมใครนะคะ โตแล้วทั้งคู่นะคะ
ไม่รู้
ลองวาดดูซิสีรุ้งปันปันเป็นยังไง นานานี่เขาเป็นพี่ปันปัน
สีหักแล้ว
เอาแท่งไม้ไหมลูก กดเบาๆนะคะ กดเบา
มันไปนี่แหละมันเป็นคนทำหัก
ๆ กดเบาๆเบาๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่ แต่เราอ๋อหนูขอโทษหนูทำหักค่ะ ไม่เป็นไรลูกของมันหักได้ แต่เราเขียนเบาๆนะคะ อย่ากดแรงนะคะ จะได้ไม่หักอีกนะคะ เขียนจับไปปลายจับแบบนั้นนะแบบนั้นแหละค่ะ จะได้ไม่หักนะคะ จับแบบนั้นจะได้ไม่หักค่ะ
ปันปันทำหักทำไม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรน้องไอ้ลูกเอาแท่งใหม่หักไม่เป็นไรแต่ยาวกระดาษออกนะลูกเขียนเบาๆอย่ากดแรงไม่ต้อง
เอา
เอากระดาษออกลูกไม่ต้องเอากระดาษออกเขียนเบาๆ
ยัง
เบาๆจับเบาๆสายลุงถึงไหนแล้ว
ได้อยู่ ยังเลย
นี่โอ้เอาดูสิ
หนูชอบสีฟ้าอ่ะ
สีฟ้ามีสองแท่งลูกเลือกเอาเลือกเอาดูสิ นะคะเก่งมากไหนของพี่นานาปนานาลองโชว์ซิเป็นยังไง
ยังไม่เสร็จเลย
เอาให้เสร็จค่ะ
เพราะว่าหนูเอาแบบเยอะเต็มเต็ม แล้วก็สี
ซนมากนะคะเล่นเหนื่อย
เขียว
ก็เลยให้มาวาดรูปแทนนะคะจะได้อยู่นิ่งๆแต่การวาดรูปก็ดีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ เก่งมากแบบนั้นแหละเราไม่กดแรงใช่ไหมคะถ้าเรากดแรงสีหักใช่
เยอะๆอันหนูอันใหญ่
โอเคเอาตามสบายใจเลยค่ะ
ว่าโตแล้ว
เอาเพราะหนูโตแล้วหนูต้องเอาอันใหญ่ๆโอเค
หนูทำเป็นรูปหัวใจนิดนึง
กดเบาๆนะคะเอาแท่งใหม่ก็ได้นะคะ
หนูขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเรากดเบาๆโอ้สายลุงปันปันก็สวยนะนั่นน่ะไหนดูดิปันปันอะไรโอ้สีลุงพี่นานาก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย โอ
แล้วก็สีส้มมาหัก
้ สีส้มก็หัก ทำไมถึงหักคะลูก
ไม่รู้ เอาแบบไม่หักดีกว่านี่มันเป็นคนทำหัก
อ่ะ โอเค น้องชอบสีฟ้าพี่ก็ให้สีฟ้านะคะเขาหัก
เยอะๆอันหนูอันใหญ่
โอเคเอาตามสบายใจเลยค่ะ
ว่าโตแล้ว
เอาเพราะหนูโตแล้วหนูต้องเอาอันใหญ่ๆโอเค
หนูทำเป็นรูปหัวใจนิดนึง
โอ้ของปันปันก็เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะคะโอ
อันนี้ก็หักเหมือนกัน
้สวย อ๋อทำเบาๆจะได้ไม่หักอีก
นานานี่ก็หักไม่เป็นไร
อ๋อ พี่นานาบอกไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อใช่
ไม่เป็นไรค่ะมาเปิดจนกันแล้ว
โอ้เดี๋ยวค่อยกอดกันเขียนเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกอดกันค่ะ เก่งมากแบบนั้นแหละเราไม่กดแรงใช่ไหมคะ ถ้าเรากดแรงสีหักใช่
เยอะๆอันหนูอันใหญ่
โอเคเอาตามสบายใจเลยค่ะ
ว่าโตแล้ว
เอาเพราะหนูโตแล้วหนูต้องเอาอันใหญ่ๆโอเค
หนูทำเป็นรูปหัวใจนิดนึง
เก่งมากแบบนั้นแหละเราไม่กดแรงใช่ไหมคะถ้าเรากดแรงสีหักใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อใช่
ไม่เป็นไรค่ะมาเปิดจนกันแล้ว
โอ้เดี๋ยวค่อยกอดกันเขียนเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกอดกันค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อใช่
ไม่เป็นไรค่ะมาเปิดจนกันแล้ว
โอ้เดี๋ยวค่อยกอดกันเขียนเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกอดกันค่ะ ใช่ไหมคะ อ๋อใช่
ไม่เป็นไรค่ะมาเปิดกันก่อนเลย
โอ้เดี๋ยวค่อยกอดกันเขียนเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกอดกันค่ะ กดเบาๆนะคะเอาแท่งใหม่ก็ได้นะคะ
หนูขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเรากดเบาๆโอ้สายลูกปันปันก็สวยนะนั่นน่ะไหนดูดิปันปัน
เยอะๆอันหนูอันใหญ่
โอเคเอาตามสบายใจเลยค่ะ
แม่โตแล้ว
เอาเพราะหนูโตแล้วหนูต้องเอาอันใหญ่ๆโอเค
หนูทำเป็นรูปหัวใจนิดนึง
เพื่อนเป็นการสร้างจินตนาการให้เขาอยู่ที่เขาคิดว่าเขาอยากทำอะไร นานาวาดอะไรคะลูก
สีลุ้ง
สีลุงปันปันวาดอะไรคะสายลุงของทั้งสองคนนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาดูเด็กๆระบายสีกันมาช่วยยายปิ๋วเลี้ยงเด็กๆนะคะขอบคุณมากค่ะใช่ไหมลูก กดเบาๆนะคะกดเบา
มันนี่แหละมันเป็นคนทำหัก
ๆกดเบาๆเบาๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่ แต่เราสายลุงของทั้งสองคนนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาดูเด็กๆระบายสีกันมาช่วยยายปิ๋วเลี้ยงเด็กๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
หนูว่าหัวใจดวงใหญ่
โอ้สวยจังเลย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 เป็นการสร้างจินตนาการให้เขาอยู่ที่เขาคิดว่าเขาอยากทำอะไร นานาวาดอะไรคะลูก
สีลุ้ง
สีลุงปันปันวาดอะไรคะ
เยอะๆอันหนูอันใหญ่
โอเคเอาตามสบายใจเลยค่ะ
แม่โตแล้ว